สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวเจ้า Hulk Buster นั่นเองนะครับนี่นะครับเจ้าตัวนี้เลยนะครับเราจะให้ดูรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ รายละเอียดค่อนข้างสมจริงเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ตัวละแค่200 บาทนะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับนี่ไม่ได้แพงเลยนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับจะใส่ถ่าน3ก้อนนะครับนี่นะครับ 2A 3 ก้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะตอนนี้ปิดอยู่นะครับเดี๋ยวลองเปิดปุ๊บ นี่นะครับเปิดจะเป็นเสียงงี้อ๋อเห็นไหมครับ อ๋อเป็นไงล่ะครับ อ๋อเดี๋ยวเรามาดูมันเดินนะครับเดินจะเป็นอย่างนี้จะเป็นลักษณะนี้ มาแล้วนะครับเดินมาแล้ว นี่นะครับโอ้โหมีไฟด้วยนะครับมีไฟที่หน้าอกแล้วก็มีไฟที่ตานะครับ นี่ครับดู นี่ครับเห็นไฟที่ตาไหมครับนี่ นะครับสวยนะครับสีน้ำเงินสลับกับแดงไปนะครับ เดี๋ยวลองให้มาเดินชน Thanos นะครับเดินชน Thanos ศึกกี่ครั้งครับก็แพ้แต่ Thanos นะครับสู้ Thanos ไม่เคยจะได้เลยนะครับ นะครับ เอ้ย Thanos มีไฟด้วยนี่ Thanos ก็มีไฟเหมือนกันนะ เอาเว้ยเอาเว้ยสู้มันเว้ย Thanos เอ้ยตัวนิดเดียว Thanos ตัวใหญ่กว่าดูสิ โอ้ สู้ Thanos ไม่ได้นะครับโอ้โห Thanos แข็งแกร่งกว่านะครับ Hulk Buster ตัวเล็กนะครับอุ้ยถ่านหลุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ถ่านเข้าไปใหม่นะครับลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ เรามาเอามาสู้กับหุ่นยนต์ตัวเล็กๆหน่อยดีกว่า นี่ครับ นี่สู้กับหุ่นยนต์ตัวเล็กดีกว่า นี่นะครับ อ๋อครับไปแล้วนะครับไปแล้ว ความได้ไหมครับเอา เรียบร้อยครับโอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับของเล่นนะครับ Hulk Buster นะครับสำหรับ คนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและกดติดตามด้วยนะครับถ้ามีของเล่นใหม่ๆนะครับจะเอามารีวิวให้น้องๆทุกคนได้ดูกันอีกนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับไปก่อนนะครับ bye bye กันทุกคนเลย ไป โอ้ติดครับติดอ๋อ ไปแล้วนะครับ